วิธีการทำงานนะคะ หลังจากติดตั้งเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็พรมน้ำนะคะ เชฟป๊อกกี้ฉีดๆ ป๊อกกี้มาฉีดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะ แต่ถ้ามันเป็นสีที่เราทำสีเรียบร้อยก็เอาแค่พอชื้นนะคะ แล้วก็เตรียมได้เลย
อันนี้เราก็ไปเสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊กนะคะ เสียบปลั๊กค่ะ
เสียบปลั๊ก
นะคะ
แล้วก็เปิดความร้อนนะครับ
รอ
เร่งเร่งเร่งไปก่อนนะครับ
วอร์มก่อนค่ะ วอร์มไปที่
วอร์ม 50
50 ก่อน
หรือ
แล้วค่อยๆปรับ
แล้วค่อยๆปรับเป็น100นะครับ
75 ก็ได้ แล้วก็ไปที่100นะคะ แล้วก็ดูความร้อนค่ะ นะ ควรจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ความร้อน ถ้าเราทำงาน
อยู่ที่ความเหมาะสมของกลีบ
อยู่ที่ความเหมาะสมของตัวกลีบนะคะ ลองดูตอนขณะเราทำงานนะคะ
อันนี้เราก็สาธิตเบื้องต้นนะครับ การใช้งานนะครับ ใช้ครีม
เสียบ คีบกลีบลงไป
คีบกลีบลงไปปึ๊บ
พร้อมกับ
เสร็จปุ๊บให้มันอยู่ในร่อง
อันนี้ดู
ให้มันอยู่ใน
ให้มันตรงนะคะให้มันตรงแบบนี้นะคะโอเค
พิมพ์ให้ตรงในพิมพ์นะครับ ต่อไปเราก็เหยียบที่เหยียบลง
เหยียบเลยค่ะ ในตัวเหยียบนะคะ
ตัวเหยียบปั๊มที่อัดปุ๊บ
พอเหยียบปั๊บ
มันก็จะอัดแบบนี้
ตัวพิมพ์ก็จะลงมาค่ะ อย่างนี้นะคะ
มันก็จะอัดแบบนี้ปุ๊บ
เสร็จปั๊บปล่อย
ก็ปล่อย นะครับ
ปล่อย แล้วก็ค่อยๆคีบออกมา
ก็ดูพิมพ์
อย่างนี้เลยนะคะ
ก็จะเป็นกลีบแบบนี้
อย่างนี้ก็จะมีลวดลายแบบนี้
มันจะมีลวดลาย
โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ